โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วครับ Yuki กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า eFootball Mobile กันอีกแล้วนะครับผม แหมช่วงนี้มาเรื่อยๆนะเกมนี้ผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ จะทำขึ้น สั้นจริงๆบอกเลย ไม่เกิน ไม่เกินห้านาทีผมว่าคลิปนี้น่าจะไม่เกิน ละมั้ง <laughs> ก็ วันนี้จะเป็น ไอ ดี ใหม่อีกแล้วนะไม่ใช่ ไอ ดี ที่เพิ่งรีวิวไปด้วย จะเป็น ไอ ดี ใหม่แต่ว่าคลิปนี้ผมจะไม่รีวิวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่มีคลิปลง <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดแพ็คใหม่กันนะครับผมเป็นแพ็คเขียวใหม่นะเพิ่งเข้ามาเลย มีโมฮัมเหม็ดซาร่าด้วยนะ มีบูทเขียวด้วย หนึ่งในเป้าหมายของผมเลยซาร่านะครับ แน่นอนตัวนี้ถึงผมจะไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลก็เถอะ แต่ว่า stat แม่งดูดีนะเนี่ยเก็บไว้ประดับทีมนะครับ อีกตัวหนึ่งถ้าได้แล้วไม่เสียใจก็คงจะเป็นไอ้นี่แหละเพราะมันมีบูทเหมือนกันนะ ชื่ออะไร ไม่รู้อ่านไม่ออกนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คงจะเป็นไอ้นี่ มีบูทเหมือนกัน มาติน ไม่ก็โรดี้นะครับโรดี้ก็น่าสน มาเรามาเริ่มกันเลย ฟรีหนึ่งครั้งจัดไป กูว่ามาแน่ครับ แน่นอนโมฮัมเหม็ดซาร่าโอ้โหไม่มีไฟ พุไม่แตก จะได้หรือเปล่า ได้เป็นใครวะโอ้โรดี้ครับโอ้ไม่ได้แย่ ได้อยู่ ตันเก้าเก้าเหมือนกันนะครับผมโรดี้ ก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่นะครับผม ไอ ดี นี้ ไอ ดี ใหม่ของผมเนี่ยสามารถทำ full man ซีได้ด้วยนะแล้วก็หลายๆทีมเลยเป็น ไอ ดี ค่อนข้างใหญ่นะ ไอ ดี นี้ถึงจะไม่มี epic เยอะ spoil ไว้ก่อนเลย <laughs> ไปเริ่มเข้าเนื้อแล้วหนึ่งร้อยทองของเรา จัดไป มีสามร้อยเท่านั้นครับวันนี้ <laughs> จะได้ป่ะไม่รู้นะ ไม่มีผู้อีกเช่นเคย ขอให้ได้เหรอว่า ไม่ใช่ละใครวะ เฮ้ยไอ้นี่มีบูธไอ้นี่มีบูธ มันชื่ออะไรวะ ไม่รู้ว่าผมอ่านไม่ออกจริงๆนะครับไม่ได้ติดตามลีกลีกพวกนี้ด้วยลีกตุรกีนะ ถ้าให้อ่านตรงตัวกับไอเดอร์นะครับชื่อไอเดอร์ เรียกมาไอเดอร์แล้วกัน <laughs> อ่านมั่วๆตัวๆอีกร้อยทองจัดไป เฮ้ยมีพูว่ะรอบนี้ ไอ้พวกมีพูเนี่ยผมแม่งเอาตามตรงแม่งไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่เว้ย เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะมาว่ะซาร่านะครับผม แหมถือว่าออกไวนะโอ้แบบนี้คลิปก็จบไว เยสท่าแม่งเท่ด้วยนะ เออการ์ดสวยการ์ดสวย ถือว่าโอเคครับ ได้หนึ่งในเป้าหมายนะไอ้สองเป้าหมายเลยนี่สามดิเออสามเลยดีกว่านะครับต้องพูดอย่างนี้เลยกูได้แต่ของดีอะ ดวงมันมาเหลืออีกร้อยทองนะครับ จะสุ่มดีไหม ไม่สุ่มหรอก เก็บไว้ดีกว่านะครับ ช่วงนี้ประหยัด ใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยชิบหาย แพ็คไทยก็น่าสน หรือว่าคุณจะไปทุ่มกับพรีเมียร์ลีกพวกนี้ไม่เอาอะ เหมือนเอาตังค์ไปละลายทิ้ง <laughs> นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชม ผมว่า ทำคลิปตอนนี้มันลำบากครับ คนแม่งเข้าเกมกันเยอะมากครับ เซิร์ฟล่มเลย ก็ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Around me, you were the one who can found me. I wanna hear your song when all this shit is all around me. I feel like I have ninety-nine problems. Still got you when you were there for the back when it's blue. Tell you feel me with desire. Can't get you out of my mind. ชวนเธอมาห้องทำวิดีโอไปรับเธอหน้าคอนโดตอนนั้นเธอยังตัวเล็กตอนมัธยมเธอยังไม่โตเลยอดเกือบไลฟ์โอ้โหเลยจะสวยจนผมต้องโหเลยอยากจะเอาไปโมเลย